เมื่อครู่ พี่ เท่หรือไม่
โคตรเท่เจ้าค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ คงจะได้ผ่านตากันไปแล้วเมื่อบริษัท GDH 559 และรวมถึงบริษัทบอสคาร์ไทยเทเลวิชันได้มีการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 โดยตัวอย่างภาพยนตร์ดังกล่าวนะครับ มีความยาว 1 นาทีครึ่ง และมีกำหนดฉายในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นี้ สำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ก็จะเป็นเรื่องชาติภพต่อไปของพี่หมื่นและแม่หญิงการะเกดที่จะมีฉากเป็นยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งหลังจากที่ได้รับชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้มีแฟนๆชาวไทยและก็รวมถึงแฟนๆชาวต่างชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวอินโดนีเซีย ชาวสิงคโปร์ ชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ท่านนี้เป็นชาวอินเดียนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า Love Destiny เป็นละครไทยเรื่องแรกของฉัน ฉันรู้สึกทึ่งกับแนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย แต่ละตอนของละครเรื่องนี้มีความแตกต่างกันจริงๆ แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจภาษาไทยก็ตาม แต่ว่าฉันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณทั้งในดนตรีและเนื้อร้อง หลังจากที่ได้ดูละครเรื่องนี้ ฉันก็ได้รับรู้ว่า วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของไทยนั้นมั่งคั่งเพียงใด ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ตั้งตารอซีซั่น 2 และตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ตื่นเต้นมากที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จากตรีปุระอินเดีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวจีนนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันคิดถึงพวกเขามาก ฉันหวังว่าหลังจากที่ภาพยนตร์ออกฉาย มันจะมีให้รับชมแบบมีซับใน Netflix หรือว่าอะไรก็ได้ ฉันอยากดูมาก ตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ทำเอาขนลุกเลย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า Love Destiny เป็นละครไทยเรื่องแรกที่ฉันได้ดู และพวกเขาก็ตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก ฉันชอบมันจริงๆ และตอนนี้มันก็กลายเป็นภาพยนตร์ในที่สุด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันมีความสุขมากที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในเดือนกรกฎาคม เพราะว่าโป๊ปและเบลล่าคือนักแสดงที่ฉันชอบ ซีซั่นหนึ่งที่เป็นละครก็เป็นละครไทยเรื่องหนึ่งที่ฉันชอบ และฉันคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จในปี 12 มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวจีนนะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันรอคอยภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆโป๊ปและเบลล่าเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบขอขอบคุณ GDH มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นภาพยนตร์ที่คนไทยชอบและเป็นปรากฏการณ์ในประเทศไทย ฉันเป็นแฟนตัวยงของลิซ่าแบล็คพิงค์ชื่นชมและรักประเทศไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ในที่สุด trailer ก็มาถึงหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเข้าฉายที่ประเทศของฉัน ฉันอยากดูมันที่โรงหนัง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับโดยท่านนี้เป็นชาวสิงคโปร์นะครับ โดยชาวสิงคโปร์ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณมากๆสำหรับคำบรรยายภาษาอังกฤษในตัวอย่างภาพยนตร์นี้ ฉันตั้งตาที่จะดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในสิงคโปร์อย่างใจจดใจจ่อเมื่อมันจะเริ่มฉายในสิงคโปร์ในวันที่ 11 สิงหาคม เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับโดยความคิดเห็นนี้มาจากชาวอินโดนีเซีย ท่านนี้เขาบอกว่า รอดูหนังของ GDH เสมอเพราะว่ามันต้องดีแน่หวังว่าจะเข้าฉายที่อินโดนีเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันคิดว่ามันจะเป็นซีซั่นที่ 2 ในยุคที่ต่างไปจากเดิม ฉันจะดู Love Destiny ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่เป็นภาพยนตร์ที่ดีมากขอให้ประสบความสำเร็จขอให้โป๊ปและนักแสดงทุกคนโชคดีโป๊ปคือนักแสดงที่ฉันรัก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่า โอ้พระเจ้าฉันรู้สึกอยากจะบินมาประเทศไทยเพื่อชมสิ่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โอ้พระเจ้าได้โปรดเข้าฉายในประเทศของฉันด้วย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถดูได้บนบริการสตรีมมิ่งมีใครรู้บ้างช่วยบอกทีจะขอบคุณมากๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเสียใจเพราะว่าฉันไม่ได้ดูเพราะว่าฉันนั้นอยู่ต่างประเทศ ทำไมไม่สร้างแอปหรือว่าฉายบน Netflix ถึงแม้ว่าจะไม่มีในโรงภาพยนตร์แต่ว่าก็สามารถรับชมได้ในทุกๆที่รู้สึกเศร้าจัง และฉันหวังว่านักแสดงและทุกๆอย่างจะประสบความสำเร็จนะ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันดูบุพเพสันนิวาสมา5รอบแล้วและตอนนี้ภาพยนตร์ก็กำลังจะมา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป รักสิ่งนี้และก็ตั้งหน้าตั้งตารอ การถ่ายภาพก็ดูน่าทึ่งและมีสีสันที่สวยงาม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากรู้ว่าการทำงานร่วมกันระหว่าง GDH และช่อง 3 จะเป็นอย่างไรบ้าง ฉันรอมานานแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวมาเลเซีย โดยเขาบอกว่า ด้วยรักของพระเจ้าได้โปรดฉายในมาเลเซีย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เฮ้เฮ้ Love Destiny Season 2 เร็วๆนี้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นนักแสดงนำหลักของฉัน ฉันชอบเคมีของพวกเขาในซีซั่น1อดใจรอไม่ไหวแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บอกว่า ฉันดูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า รอไม่ไหวที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติท่านนี้ก็ได้เข้ามาตั้งคำถามเล็กน้อยนะครับโดยเขาบอกว่า ใครมีวิธีดูภาคหนึ่งบ้าง ใน YouTube มันมีหลายตอนเกินไปและก็มีไม่ครบ ฉันต้องการที่จะดูซ้ำและมีชีวิตอยู่อีกครั้งก่อนที่เรื่องนี้จะเข้าฉาย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ผมจดจำเรื่องบุพเพสันนิวาสได้ดี แล้วก็ตั้งตารอที่จะชมภาคต่อไปของภาพยนตร์เรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันรอต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว นี่ฉันต้องรอมานานกว่า 2 ปีแล้วนะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยความคิดเห็นนี้มาจากมาเลเซียนะครับ โดยเขาบอกว่า ได้โปรดฉายเรื่องนี้ในมาเลเซีย มาเลเซียมีแฟนโป๊ปกับเบลล่ามากมาย รักโป๊ปและเบลล่าตลอดไปจากแฟนชาวมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่า ใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีว่าละครเรื่องนี้มีชื่อภาษาจีนว่าอะไร ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันร้องไห้แล้วในตอนนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าก็เศร้า เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ในอเมริกา โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกก็เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า คุณพี่น่ารักจัง ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันตั้งตารอเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไป ฉันชอบคู่นี้มากจริงๆ ฉันดูละครมา3รอบแล้วก็ยังไม่เบื่อเลย ความคิดเห็นต่อไป เรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาฉายที่เวียดนามหรือไม่ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันจำได้ว่าภาคแรกที่คุณพี่ด่าเหมือนแรปโดยไม่สะดุดสักคำเราจะมาปิดท้ายกันอีกสัก3ความคิดเห็นนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ฉันจะไปดูอย่างแน่นอนถ้ามันเข้าฉายที่โรงหนังในเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับ รอคอยที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายที่เวียดนาม ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้ครับ รอมานานหลายปีในที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เข้าฉายสักที ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติแล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวสิงคโปร์ชาวมาเลเซียชาวอินโดนีเซียแล้วก็ชาวเวียดนามแล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของชาวจีนบางส่วน ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวอย่างภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ